คลิปนี้เป็นการบ่นของกู ใครอยากฟังก็ฟัง ใครไม่อยากฟังมึงก็ไม่ต้องฟัง ทุกคนอยากจะเป็นสตรีมเมอร์ไหมครับ ใช่ ผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่ก็อยากจะเป็นสตรีมเมอร์เหมือนกัน แต่ว่าด้วยคอมเนี่ยนะ ผมก็รู้สึกเจ็บใจอยู่เหมือนกันนะ ทุกคน เอาละก็วันนี้เนี่ย คลิปนี้อาจจะอัด สามสิบ เฟรมนะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้เล่นเกมอะไร เดี๋ยวปรับ เดี๋ยวปรับประมาณ หกสิบ เฟรมก็ผมก็ก็ก็กลายเป็นแรปเปอร์อีกนะครับ โอเค ก็ สามสิบ เฟรมพอละนะครับผม คลิปนี้ก็อยากจะมาพูดเรื่องเนื่องว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เอาแบบแนวบ่นอะไรพวกนี้เลยกันนะครับผม ด้วยความที่คอมผมเนี่ยหนึ่งเลยเนี่ยก็ไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่นะครับ เวลาจะทำคลิปอะไรพวกนี้เนาะทุกคน เพราะว่าด้วยความที่คอมอ่ะ คือแรมอ่ะมันดีเว้ย ผมพูดเลยนะ อันนี้คือหนึ่งสิ่งที่ผมอยากพูดเลยก็คือแรมมันดีนะครับ แรมเนี่ยก็คือแรมแปดเนาะ ถือถือว่าแรมแปดก็ยังเล่นเกมได้นะครับผม แต่ก็ถ้าถามว่าตอนนี้แรมแปดก็คือขั้นต่ำแล้วเนาะ ซึ่งแรมแปดก็ถือว่าดีอยู่นะครับ Core ไอ ห้า อัน Gen เก้า อันนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับ เรื่องของตัวคอเนาะ แต่สิ่งที่ขาดไปในคอมผมเนี่ย ก็คือการ์ดจอครับ อ้าว แล้วการ์ดจอ แล้วที่มึงเนี่ยครับ กีฬานี่มันหมายความว่าไงวะ ฮะ นั่น นั่นก็ใช้การ์ดจอเหมือนกันไม่ใช่หรอ แล้วทำไมในมึงไม่มีการ์ดจอไง แล้วมึงเล่น พับ จี Lite ได้ไง คือ พับ จี Lite ที่ผมเล่นได้เนี่ย เพราะว่าหากการ์ดจอผมเนี่ยมัน onboard ไว้ทุกคน แต่แน่นอนครับผมว่าสมัยนี้เนี่ย อ่า ให้พูดถึงสมัยก่อนนะนะ ถ้าคอม คอมผมประมาณนี้เลยนะ แล้วไปเล่นในสมัยก่อนนี่บอกเลยว่าคอมผมไม่ลื่นหัวแตกเลยเว้ย แต่ถ้ามาสมัยเนี่ยมันไม่ได้เลยเว้ย เรียกง่ายๆเลยตอนเนี้ยครับผม การ์ดจอแทบจะสำคัญแล้วครับทุกคน เพราะว่ายังไงล่ะ อ่า อย่างเพื่อนผมคนนึงเนี่ย ช่อง Poohza ch อ่ะ ทิ้งลิงก์ให้อีก กูขี้เกียจทำจริงๆไอ้เหี้ยลิงก์เนี่ย เดี๋ยวกูไม่ทำแม่งเลย <laughs> เออ นั่นแหละครับ ก็คือช่อง Poohza ch เนี่ย คอมเขาก็ค่อนข้างแรงนะครับผม ซึ่งก็แรง แรงพอตัวนะ อืม นะครับผม ไม่รู้อะ แต่ที่รู้คือเขาก็แรงอะ คอมเขาก็แรง แต่ถามว่าอันนู้นน่ะ ถ้าให้เทียบกับคอมเพื่อนผมกับผมนะ ผมว่าคอมผมเลย ผมว่าคอมผมเนี่ยกากกว่านะครับผม เพราะว่าด้วย เอาจริงนะเว้ย ถ้าแรมสูง ถึงคอ ถึงคอมมึงจะคอ ไอ เก้า สัก คอ ไอ เก้า เจน สิบ แรมแปด เอ้ย แรมสักสี่ แรมสักเท่าไหร่ดีวะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าคอมมึงการ์ดจออม ออน ออม onboard อะ ยังไงมึงก็เล่นเกมเทพๆไม่ได้เว้ย เข้าใจไหม คือเรียกง่ายๆอะ ตอนนี้ก็คือการ์ดจอเนี่ยสำคัญนะครับ บอกเลยว่าโคตรสำคัญนะครับผม มันจึงเป็นเหตุผลไง ที่ว่า ที่ผมบ่นคลิปเนี่ยก็คือเพื่อนผมอ่ะมันมีการ์ดจอใช่ไหมแล้วแน่นอนว่าการ์ดจอน่ะถ้าเกิดว่าเราใช้การ์ดจออัดใช่ไหมทุกคนแล้วก็แรมที่เหลือเนี่ยก็ให้เกมเล่นเนี่ยเห็นป่ะ การ stream เนี่ยมันก็จะลื่นมากแต่ ด้วยเนื่องที่ โอ บี เอส เนี่ยมันเขาเรียกว่าไงอะผมไม่รู้นะว่าคอมคนอื่นเป็นหรือเปล่าคอมผมอะ โอ บี เอส จะดึงแรมแค่ส่วนหนึ่งมาใช้ ใช่ฟังถูกแล้วครับมันดึงแรมส่วนหนึ่งมาใช้แต่กูก็ไม่เข้าใจว่าแรมอีกส่วนหนึ่งนี่มันมันไม่เอามากูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับทุกคนเห็นเอ้ยทุกคนรู้จักแอป Bandicam ที่ผมใช้อัดเล่นทุกวันปะแอปนั้นแหละนะครับผมคือแม่งโคตรสุดอะสุดยังไงรู้ปะทุกคนก็คือ อ่าคอมผมได้แรมเท่าไหร่คือแม่งใส่หมดเลยเว้ยอย่างเช่น สมมติผมปรับสักสี่ร้อยแปดสิบเอ้ยไม่ใช่ตอนนั้นผมปรับเท่าไหร่สองพันปะเออประมาณนั้นแหละเอาไปเล่น เฮียคนโคตรสุดอะสองพันก็สองพันนะครับผมเอออันนั้นก็ถือว่ายังดีแต่ข้อเสียก็คือเสียตังค์ครับมันเสียตังค์ก็เลย น่าเสียดายนะเอาไว้อัดแค่ไฮไลท์สั้นๆหรืออะไรพวกนั้นนะครับซึ่งอัดก็อัดได้แค่สิบนาทีเนาะฟรี นะครับแต่เห็นอันนั้นมันก็ stream ด้วยมั้งแต่ผมก็ไม่ได้ทำเพราะว่าน่าจะไม่ค่อยเหมาะนะอันแอปแอปนู้นเนาะ แต่ทำจริงจังของผมก็น่าจะดีอยู่แล้วนะครับผมแต่มาว่าเรื่อง โอ บี เอส ดีกว่า โอ บี เอส เนี่ยถามว่าเป็นแอปฟรีแอปหนึ่งนะที่คน stream ส่วนมากเนี่ย ใช้กันคือมันก็ไม่ส่วนมากหรอกมันก็ทุกคนแหละที่ใช้กันนะเนาะทุกคนใช่ นะครับเป็นแอปที่ทุกคนเขาใช้กันเว้ยแต่ แต่ มัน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 ยังไงดีผมจะพูดยังไงดีวะทุกคนคือมัน สำหรับผมแล้วเนี่ยมันก็ ถ้าเอาไว้ stream เนี่ยก็ มันก็ดีอะเนาะเอาไว้ stream นะครับทุกคน อืมแต่ด้วยความที่คอมผมเนี่ยก็ไม่รู้เป็นอะไร นะครับผมต้องไปเคลียร์กับมันอีกทีแล้วคอมผมเนี่ยคือ ใครพอมีวิธีแก้บ้างวะทุกคนคือใครมีวิธีแก้บ้างช่วยบอกผมทีนะทุกคนก็อยากมา stream เหมือนกันนะทุกเออนี่นะครับผม อะไรประมาณนั้นเองเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็ไม่รู้จะทำอะไรครับทุกคนคลิปก็ไม่ค่อยได้อัดเพราะว่า จะเขาเรียกว่าไงอะผมก็ไม่มีอะไรอัดเออเออพูดถึง เอออะไรนะอัดคลิปเนี่ยวันที่ยี่สิบแปดอะผมจะมีคลิปคลิปหนึ่งเอ้ยไม่ใช่วันที่ยี่สิบแปดดิประมาณวันที่สามสิบที่ผมจะลงคลิปประมาณนั้นแหละผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมวันที่สามสิบเนี่ยนะครับผมจะมีคลิปหนึ่งซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าสนุกแน่ๆนั่นเองนะครับผมนั่นก็คืองานคอสเพย์นั่นเองนะครับผมซึ่งงานคอสเพย์เนี่ย เอ่อผมไปผมไปประมาณสิบสองโมงอ่ะใครจะไปได้ปะล่ะอืม ใช่ผมไปกับเพื่อนผม นะครับผมไปประมาณสิบสองโมงนะครับผมงานคอสเพย์วันที่แปดนี้เนาะทุกคนวันที่แปดนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ นะครับวันอาทิตย์ที่จะถึงนี่นะครับผมเออใครอยากจะไปก็ไปกันได้นะอือ ไอ้เหี้ยโคตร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 อันนี้เลย <laughs> ก็นั่นแหละครับผมงานคอสเพย์นะครับผมไปเจอกันที่นู่นนะเดี๋ยวผมจะไปอัดคลิปด้วยเฮ้อแต่ไม่รู้ว่าจะได้อัดหรือเปล่านะโอเคไงก็แค่นี้นะครับ การหนุนผม ไปแล้วบาย
だよね。
ねえねえ、ポテトって言葉。